เดี๋ยวคอนเสิร์ตจะมีวันเสาร์นี้แล้วเนาะอยากจะให้ member แต่ละคนนะคะ spoil ความสนุกของคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นนะคะ
白かったでしょ。
ด้วยท่าทางคนละท่า
全員で。
あ、一緒に一緒にじゃあ。
全員で。せーので。
1、2、3言うなんで、みんながこうする。
あ、
はい。
これバラバラでいいですか？バラバラでいい。
じゃあ、1、2、3。
うん。
นี่คือท่าที่ spoil วันเสาร์นี้
これがコンサートの。
ネタバレ。ネタバレです。
Yes. ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาที่ support มาตลอดนะครับ วันที่ 12 ตุลาคมพวกเราจะมีคอนเสิร์ต PSYCHIC FEVER ASIA TOUR 2024 HEAT in BANGKOK ที่ Bravo BKK นะครับ มาเจอกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ ในปีนี้ และปีหน้ายังมีกิจกรรมที่ไทยอีกครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ。